สวัสดีนะครับท่านผู้ชมทุกท่านนะ
ไข่มุกแต่ย่าที่มา ลำแต่เขานู้น
ป้าไทยบ้านทำอะไรเนาะนี่กลิ่นหอมไปถึงนู่นเลย โอ้โหตลบอบอวนหอมมากเลย มันคืออะไรเนี่ย
ผัดเนื้อ
ฮะ
เนื้อ
ผัดเนื้อ โอ้ทำไมมันหอมจังเลยผัดเนื้อนี่
หอมไหม
มีด้วยเหรอผัดเนื้อ
นี่ไง
ไม่เคยได้ยิน
ผัดกะเพราใส่เนื้อ
ผัดกะเพราเหรอ
อืมจะเอาให้เนื้อมันสุกก่อน
อ๋อ นี่คือผัดกะเพรา
ใช่
โอ้ นี่ผัดกะเพราเนื้อนะเออถ้าผัดกะเพราเนื้อก็เคยได้ยินอยู่
เตาถ่านด้วยนะคะถ่านแรงมาก
อือหือปรับปรับระดับไม่ได้ด้วย
อืม
ก็คือไหม้ก็คือไหม้เลย
ไม่แล้วมันคือไม่เลย
<laughs> อืมถ้า
ความจริงมันต้องมีซีอิ๊วดำนะแต่ซีอิ๊วดำเราไม่มี
อืม
เชื่อใจ
ป้าไทยบ้านนะทำเมนูเด็ดนะกะเพราเนื้อนะท่านผู้ชมทุกท่าน
วันนี้มาพอล้างถ้วยล้างจานเสร็จแล้วเราก็ไม่ได้ล้าง
อืม
ใส่พวกสาวๆล้างแต่เมื่อคืนเนี่ย
แต่ว่ากลิ่นหอมไปถึงนู่นเลย เอฟ ซี ท่านนะหอมไปถึงนู่นเลย
จริงเหรอ
หอมไปถึงหมู่บ้านอีกหมู่บ้านหนึ่งเลย
ไปจำปาดงบอกไปจุดเรื่องคำบอกไปความ
ใช่ หอมหอมไปถึงห้วยน้ำเที่ยงเลย
อ๋อไปถึงห้วยน้ำเที่ยงเลยเหรอ
ใช่กลิ่นมันหอมมากเลย
สวัสดีค่ะ
โอ้โห วัสดุอุปกรณ์เท่าที่มี มันโอเคหรือเปล่าเนี่ยมัน
โอเคอยู่
เจ้าทำเมนูพวกนี้อร่อยใช่ไหม
กับข้าวไทยทำได้อยู่ผัดกะเพราเนื้อ
อ๋อ ยกเว้นอีสาน
ใช่อีสานทำไม่เป็น
แนวอีสานก็คือถอย อืม
อีสานป้าที่บ้านก็คือถอยถอย
กะเพราเนื้อในซีท่านนะ จริงๆกะเพราเนื้อถ้าจะไปร้านอาหารนะไม่ค่อยจะมีนะ นานๆจะเห็นที นี่กะเพราเนื้อ อือหือ
ลุก ลุกแม่ลุกแม่ไปกินข้าว
ใส่กะเพรา
ทีนี้ทำเป็นอยู่กับข้าวแบบเนี้ย
ไม่ไปเหรอ
อืมเริ่มมีกลิ่นกะเพราแล้วอ่า อ่าเริ่มมีกลิ่นกะเพรามาแล้วเออดี
ใช่ไหม
อืมได้อยู่ได้อยู่ อืม เมนูเด็ด
ค่ะสวัสดีค่ะ แม่แส
ทำกับข้าวถ้าใช้ถ่านอ่ะมันหอมอร่อยนะแต่ว่าปัญหาคือมันเร่งไม่ได้ผ่อนไม่ได้ถ้าเราจะผ่อนเราต้องยกขึ้นอย่างเดียว
อืม ใช่มันเร่งไม่ได้ ใช่
ใช่ไหมล่ะ
แต่นี่มันพอดีพอดี
อืม แต่ทำกับข้าวนะไม่ว่าจะเมนูอะไรก็ตามถ้าใช้ถ่านอร่อยข้าวก็เหมือนกันถ้าหุงแล้วมันหอม
ใช่
เป็นจริง
มันจะไม่เหมือนแก๊ส
อือหืออะไร
ความใส่เสริมถึงวาง
เป็นไง ใช้ได้
วางมี
อย่าบอกใครเชียว
อย่าบอกใครเจียว
อื
หกดวงนะคะ
ม ร้อนๆข้าวข้าวสวยร้อนๆแล้วก็
อย่าลืม
โปะด้วยไข่ดาวอู้หูไม่อยากจะเชื่อ
เอ่อสวัสดีค่
นะ
อร่อย
ะภาษาอังกฤษ
หากินยากนะกะเพราเนื้อน่ะ
ภาษาอังกฤษ
ไปร้านไหนก็ไม่มีนะส่วนใหญ่ก็จะเป็นกะเพราหมูกะเพราอะไรไปโน่นนะ
ก็ภาษาอังกฤษมีตุ๊กตาลายทองคำใสแสนซึ้ง
กะเพราเนื้อนี่ ใช้ได้เลยนะท่านผู้ชมทุกท่าน
โอ้มีเสือด้วยบอก
อ่ะโอเคนะท่านผู้ชมนี่ก็แม่คำไซนะฮะไลฟ์สดอยู่ตรงนี้เนาะ โอ้โหโคตร power bank
อืมพอไฟอ่ะ
ดูนะ power bank ใหญ่มาก
แสนซึ้งวังนะคะรักคิดถึงนะคะ
อื ม โคตรใหญ่
<laughs> ก็มันหมดเร็ว
อืมสงสัยเราต้องหาใช้แบบนี้นะทุกท่าน มันจะอยู่ได้นาน
มัน มันไม่มีที่ชาร์จก็เลย คำใส่แสนตึง
นี่นะ
อันนี้ไฟกำลังมา
วัง อ่าคำใสแสนตึงวัง
ไฟกำลังมา
กดให้แล้วนะคะก็ภาษาอังกฤษหัวใจสีเขียว
มันอย่างไรอันนี้
ใส่แสนตึงวัง
ย่างไว้ท่าเรา
เก็บภาพบรรยากาศให้ดูช่วงเช้าก็ประมาณนี้นะฮะ เฮ้ยนั่นน่ะน่ะเฮ้
เอ๊ะ
เอ๊ะมันจะได้ซื้อเครื่องใหม่แล้วนะ
อ้าวลืมกุญแจอยู่ไหนเนาะ
อ่ะคลิปนี้ก็ฝากเท่านี้นะครับทุกท่านนะฝากบรรยากาศให้ดูนะครับ นะรอไทยบ้านนอกมาเราก็จะเก็บขยะ
มายังคะไม่นอก
เพิ่นเอามา
ถ้าไทยบ้านนอกมาเราก็ลุยเก็บขยะเลย
แต่
แต่ตอนนี้ยังไม่มา
ไว้แต่เช้า
<laughs> รอไปก่อน
เออก็ไปนึ่งข้าวสุกแล้วก็ทำ
เออนะ
มันมันมอนสามเดือนแล้ว
พอฟืนก็กำลังเก็บเต็นท์นะท่านผู้ชมท่าน
ก็สวัสดีสามสิบเก้าท่านนะคะสามร้อยแล้วเย่นะคะ
นะ โอเคนะคลิปนี้ ฝากไว้เท่านี้นะท่านผู้ชมทุกท่านสวัสดีครับ
สวัสดีนะ